สวัสดีจ้าทุกคน เพราะว่ามาแล้ว มาอีกแล้วจ้า พบกับแพรวาในคลิปนี้เนาะ คลิปฉันไม่เปิดคลิปแบบนี้นานเลยทุกคน มา ทักทายจากห้องนอน ฉันตื่นมา มานอนอ่านคอมเมนต์ ไล่อ่านคอมเมนต์ต่างๆ นานาเนาะ ก็เลยจะมาตอบคำถาม ที่เห็นมานะ ในคลิปต่างๆ ที่ว่าคอมเมนต์มานู่นนี่นั่นอะไรเงี้ยนะ เดี๋ยวจะมีถาม แพรไม่กลับไปอยู่ ไม่กลับไปเมืองนอกอีกแล้วนี่ เด็กน้อยเป็นยังไง แล้วก็อะไรฮะ ถามถึงเพื่อนบ้าง แล้วก็อะไร หลายๆ คำถามเนาะ ค่ะ แล้วก็จะมีคำถามที่แบบว่าคลิปรถไถที่เห็นไปใส่ชุดนั่นเนาะ มันไม่ ถามว่าแพรท้องนี่ อันนู้นอะไรอย่างเงี้ย แพรไม่ได้ท้องอะทุกคน แพรไม่ได้ท้อง แต่แพรใส่ชุดนั่นน่ะ มันเป็นชุดกระโปรงอัดกีบเนาะ แล้วทีนี้มันผ้ามันจะแข็ง ก็คือมันจะไม่พลิ้วตามทรงอะไรเงี้ย เวลาน่ะ เวลา เขาเรียกว่าอะไร มันจะอยู่เป็นทรงอย่างนั้นเลยอะไรเงี้ย มันก็เลยดูเหมือนว่า มันไม่สโลปตามร่างเราอะไรเงี้ย มันก็เลยดูเหมือนแบบ เหมือนว่าท้อง แต่จริงๆ แพรไม่ได้ท้องนะทุกคน <laughs> ฉันอ้วนดานะ <laughs> นั่นแหละ แล้วก็คลิป แล้วก็จะมีคำถามที่ เด็กน้อยเป็นยังไงเนาะ เด็กน้อยนี่ก็คืออยู่นู่นแหละจ้ะ เขาก็สบายดีเนาะ ถามว่าเขาเรียกว่าอะไร ลูกๆ ก็โตแล้วจ้ะ เริ่มโตแล้ว ก็เลยวางใจไม่ได้ห่วงอะไรมาก แล้วก็ถามถึงปานิกเนาะ ความเป็นสามี ไม่ว่าความเป็นสามีเขาจะเป็นยังไง เขาจะดีหรือไม่ดีอะไรอย่างเงี้ยต่างๆ แต่ความเราไม่พูดถึงเนาะ ว่าในฐานะสามีเขาก็มีส่วนดีส่วนเสียนั่นแหละจ้ะ เพราะว่าทุกคนน่ะ แพรก็ไม่ใช่คนดี 100% เนาะ ทุกคนมันก็มีข้อดีข้อเสียปกติจ้ะ แต่ถามถึงความเป็นพ่ออะ เขาเป็นพ่อที่ดี คือเขาก็ดูแลลูก แล้วเขาก็ห่วงใส่ใจดูแลต่างๆ ก็คือเขาทำหน้าที่เขาดีจ้ะ ข้อเนี่ยแพรไม่ห่วง ถามว่าเขาปานิกมีแฟนใหม่หรือยัง อันนี้แพรไม่รู้เนาะ เขาก็มีคุยคุยแหละจ้ะ แต่ว่าถามว่าถึงขั้นไหน อะไรอย่างเงี้ย แพรไม่รู้ มันเป็นเรื่องส่วนตัวของเขา ถามว่าก่อนๆ เขาก็เคยเล่าให้ฟังจ้ะ แต่หลังๆ มาแพรก็ไม่ค่อยถาม เพราะว่า คุยกันน้อยลงด้วยแหละ ก็เราก็ไม่ค่อยได้ เหมือนถ้าเนี่ยเราไปถามไปจุกจิกจู้จี้เขามาก หรือเหมือนไป เขาเรียกว่าอะไร ไปซอกแซกถามชีวิตส่วนตัวเขาอะ ทั้งๆ ที่เราก็แบบออกมาแล้ว เราก็เลิกกันมาแล้วอะไรเงี้ย แพรกลัวเขาจะรู้สึกว่า อ๋อ นู่นนี่นั่นอะไรเงี้ย แพรก็เลยเลือกที่จะไม่ถาม แต่แพรก็เคยเปิดไว้พูดไว้เลยว่า ถ้าเขามีอะไรอยากเล่าหรืออยากปรึกษาอยากระบายอะไรเงี้ย ก็คุยได้เนาะ อะไรประมาณนี้ แล้วก็จะมีคำถามที่ว่าแพรไม่กลับไปอยู่เมืองนอกอีกแล้วนี่อะไรอย่างงี้เนาะ เอาตรงๆ พี่เคยตอบไปแล้วแหละ ในไลฟ์แพรก็ตอบจ้ะ ก็คือแพรน่ะ แพรไม่อยากกลับไปแล้ว จริงๆ ถ้าไปเที่ยวไปอะไรอย่างงี้ ไปเที่ยวแพรก็ยังขี้คร้านเลย ขี้คร้านนั่งเครื่อง <laughs> ทุกคน แพรนั่ง แพรทุกวันนี้แพรไปไหน แพรก็ เขาเรียกว่าอะไร นั่งรถอะ แพรเหนื่อยกับการเดินทางแล้วแหละ แพรก็เลยไม่นึกอยากไปจ้ะ แต่ก็ไม่แน่ อนาคตก็จะพูดไว้ อนาคตเผื่อนู่นนี่นั่น จับพลัดจับผลูได้ไปเนาะ วันข้างหน้ามันก็บอกไม่ได้ วันนี้เราจะเจอกับอะไรบ้างเรายังไม่รู้เลยทุกคน ภาษาอะไรกับแผนอนาคตเนาะ ว่าจะไปยังไง นู่นนี่นั่น แต่ถามถึงความรู้สึกอะ แพรไม่ได้อยากไป เด็กน้อยก็ใหญ่มาแล้ว มันก็ไม่มีอะไรให้แพรห่วงเท่าไหร่แล้วเนาะ แพรก็เลยคิดว่า ยังยืนยันคำตอบในปัจจุบันก็คือว่า แพรน่าจะไม่ได้กลับไปอยู่จ้ะ เสร็จแล้วก็ ถ้าไปเที่ยวก็อาจจะ แต่ว่าความที่คุณชายเขาไม่ค่อยอยากให้ไปเดินทางคนเดียวหรือว่าอะไรอย่างเงี้ยจ้ะ แพรก็เลย แล้วเขาก็ลางานเป็นเดือนไม่ได้ด้วย เขาจะมีพักร้อนเนาะ ทหาร คุณชายนี่เป็นทหารเนาะ แล้วก็เขาจะพักร้อนปีหนึ่งอะ มันจะได้ 10 วันทุกคน 10 วันนี่คือพักยาวๆ ติดกันเลยเนาะ ก็ไม่รู้ว่าจะไปไหนทำยังไง ยังไม่รู้ แต่ละปีมันก็จะช่วงเวลาไม่เหมือนกันจ้ะ แล้วเขาก็จะประกาศ แล้วเขาก็จะให้เรา เขาเรียกว่า ลงไอ้นี่ไว้ พักร้อนอะไรเงี้ย มันจะได้แค่ 10 วันปีหนึ่งอะ แต่จากที่หยุดเสาร์อาทิตย์อยู่แล้วใช่ไหม แล้วก็หยุดวันนักขัตฤกษ์ใช่ไหม ที่ว่าได้วันหยุดยาวๆเลยนี่ก็คือน่าจะเป็น แต่ส่วนมากอะ คุณชัย วันหยุดเสาร์อาทิตย์ก็จริง นักขัตฤกษ์ก็จริง แต่บางนักขัตฤกษ์บางเสาร์อาทิตย์ก็ต้องทำงานนะจ๊ะ ด้วยอะไร ด้วยตำแหน่ง ด้วยไอ้นี่ของนางก็คือ เลือกไม่ได้เลยจ้ะ ว่าจะหยุด ต้องหยุดทุกเสาร์อาทิตย์นี่ บางเสาร์อาทิตย์ก็ต้องทำจ้ะ แต่ก็ไม่ได้ทำแบบ โอ้โห หมดวี่หมดวันขนาดนั้น ก็จะมีช่วงเวลาของมันจ้ะ <coughs> นั่นแหละ แล้วก็จะได้หยุดจริงๆ ประมาณ 10 วันต่อปีที่แบบหยุดยาวเลยอะไรอย่างงี้ ที่ไม่ต้องไปทำงานเลย เป็นช่วงพักร้อนจริงๆ แต่ปีนี้พักร้อนยังไม่ออกเลย จักจะได้พักตอนไหน ถามถึงเขียวเนาะ เขียวก็สบายดีเลยจ้ะ ถามว่าไปมาแล้วอะ ด้วยหน้าที่การงานอาชีพเวลาต่างๆ แพทก็ทำให้ห่างจากทุกคน แต่แพทก็พูดตรงๆนั่นแหละ ก็ห่างออกมาแล้วก็อะไรหลายๆอย่างจ้ะ มันก็ทำให้แพรมาเจอเพื่อนใหม่ๆ ไม่ใช่มาเจอเพื่อนใหม่ เพื่อนแพรนี่ไปส่วนมากจะเป็นเพื่อนเก่าสมัยเรียนที่กลับมาคุยมานี่กัน แพรก็ห่างทางนู่นเลยจ้ะ พูดตรงๆเนาะ เออ พูดตรงๆว่าก็ห่างแล้ว ก็บางทีก็ไม่ค่อยได้ อย่างเมื่อก่อน เมื่อก่อนมันเจอกันทุกวันใช่ไหมล่ะ มันก็เลยเป็นอีกเรื่องหนึ่งอะ นั่นแหละทุกคน ก็มาตอบแค่นี้แหละ ทักทายจากห้องนอน <laughs> ตื่นนอนทุกคน ห้องนอนแพรวาจ้ะ มาดู ห้องนอนฉันก็จะเป็นหน้าตาแบบนี้แหละ สวัสดี คลิปนี้ก็น่าจะพอแค่นี้แหละทุกคน เอาพอหอมปากหอมคอเนาะ เดี๋ยวแพรจะลงไปข้างล่างเลยจ้ะ ไปอาบน้ำแต่งตัว และ เดี๋ยวแม่ลงไป พูดอะไรวะ ลงไปข้างล่างไปหากาแฟกิน แล้วก็ค่อยอาบน้ำแต่งตัวเนาะ แล้วก็เดี๋ยวเพื่อแพรมีคลิปอะไร เดี๋ยวอาจจะได้ออกไปกินข้าวข้างนอกหรืออะไร เดี๋ยวรอดูข่าวเที่ยง ว่าสามีจะมา สามีจะว่ายังไงนะ คลิปนี้ลาไปแล้วจ้ะ นอนคุยกันเลยเนาะ สวัสดีค่ะ